เรื่องนี้นะคะจะเป็นรุ่นลูกของเรื่องบุปผารัตติกาลแห่งฉางอันค่ะ
พระนางเนี่ยค่าตัวไม่แพงแล้วก็ออกมาตั้งแต่แบบฉากแรกๆเลย
อ๋อโอเคเป็นเรื่องแบบนิยายในแนวระบบเรื่องแรกของมากกว่ารักเลยเนอะ
ถูกต้องค่ะพระเอกเราเป็นเอกการแสดงเนาะก็เลยล้วงลับตำหนักแตก
<laughs> เรื่องลับตำหนักแตก
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในรายการล้วงลับตำหนักแตกอี
เรื่องลับตำหนักแตก
พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบแปด แล้วนะคะเราจะมาล้วงลึกลิขสิทธิ์สามเรื่องสามรสด้วยกันซึ่งเป็นช่วงที่แบบอยู่ในช่วงไตรมาสสามของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะอีกทั้งทั้งสามเรื่องนี้นะคะน้องวิเรายังได้มีการประกาศลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราก็เลยอยากจะมาขอเมาท์มอยกันค่ะน้องวีว่าแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีความสนุกความน่าติดตามยังไงบ้างนะคะซึ่งจะมีเรื่องที่เต็มไปด้วยความลึกลับแฟนตาซีด้วยค่ะน้องวิแล้วก็เรื่องของความนัวของเหล่านักแสดงในยุคโบราณด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีการไขคดีของหน่วยองครักษ์เสื้อแพรนะคะที่แอบมีความแซ่บด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะเรียกได้ว่ามีครบรสเรายังไม่พอนะคะยังมี่เรื่องนึงเป็นเรื่องต่อ
ใช ใช
แบบ
่
ที่มีความแบบเชื่อมโยงกับเรื่องเก่าของเราเรื่องนึงแล้วก็เป็นอีกเรื่องนึงเป็นนักเขียนใหม่แกะกล่องเลยแล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นนักเขียนที่แบบมีชื่อเสียงมากๆของมากกว่ารักด้วย
อ่า ใช่ค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องหยกรัตติกาลแห่งฉางอันค่ะซึ่งเป็นผลงานของนักเขียนชื่อดังของมากกว่ารักด้วยนะคะก็คือคุณหนิงหลงนั่นเองค่ะน้องวิโดยเรื่องนี้นะคะจะเป็นรุ่นลูกของเรื่องบุปผารัตติกาลแห่งฉางอันค่ะแต่ว่านักอ่านเนี่ยไม่จำเป็นว่าเฮ้ยต้องอ่านรุ่นพ่อรุ่นแม่มาก่อนแล้วค่อยมาอ่านเล่มนี้นะคะเพราะว่ายังไงถ้าอ่านแล้วก็น่าจะอ่าเข้าใจแล้วก็อินแล้วก็ฟินไปกับเรื่องนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะโดยเรื่องราวนะคะจะเริ่มกันที่เถิงหวีอี้เนี่ยเขาเป็นแบบว่าเหมือนรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนได้ย้อนเวลามาช่วงที่แบบ
อืม
ก่อนจะไปถึงช่วงที่ชีวิตจะแบบย่ำแย่ที่สุดนั่นก็คือสูญสูญเสียญาติผู้พี่ของเขานั่นเองซึ่งนางเอกของเรานะคะพอย้อนเวลากลับมาช่วงสั้นๆเนี่ยเขาก็แบบ
อ่า อ่า
เหมือนฟื้นขึ้นมาพร้อมกับกระบี่หยกมรกตด้ามหนึ่ง
โอ้ยก็คือไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมาจากไหนอ๋อ
ใช่มาจากไหนก็ไม่รู้ ใช่ซึ่ง กระบี่หยกนี้เองค่ะที่ทำให้เขาเนี่ยไปเหมือนแบบนางเอกของเราไปพัวพันกับพวกแบบภูตผีปีศาจแล้วก็แบบเรื่องการสืบสวนคดีมากมาย
อ๋อ
ซึ่งพอนางเอกของเราฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็คือเหมือนจะต้องแบบไปทำภารกิจก็คือแบบอยากจะช่วยญาติผู้พี่ให้ได้
อ่า
ให้แบบว่าญาติผู้พี่ไม่ได้แบบตายไปเหมือนครั้งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแค่ว่าแบบอยากจะกลับมาแก้ไขอะไรที่มันแบบเลวร้ายเนาะให้มันแบบดีขึ้นอ่ะเนอะน้องวีเนาะ
ใช่ ต้องแล้วก็ด้วยกระบี่นี้นี่เองค่ะที่ทำให้แบบชีวิตของนางเอกของเราเนี่ยไปพัวพันกับหลินเฉิงโหย่วซึ่งเป็นลูกของพระนางในบุปผารัตติกาลแห่งฉางอัน
อ๋องี้
เนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยอ่านบุปผารัตติกาลแห่งฉางอันมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่าเราแบบ
ใช
เราก็จะต้องมีความแบบฟินจากคู่พ่อแม่เนาะ
่ ใช่ต้องแบบดูดูจากแก้มที่เวลาเราแบบพูดถึงเรื่องนี้ก็คือยกขึ้นแบบมาสูง่ขนาดนี้แล้วเห็นไหม
ใช ถูกต้องแต่ว่าอย่างที่พี่มารีพูดไปก็คือถ้าไม่ได้อ่านบุปผารัตติกาลแห่งฉางอันมาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าแบบเรื่องค่อนข้างแยกกันเนาะเพียงแต่ว่ามีความแบบต่อเนื่องของตัวละครตัวตัวพระเอกนั่นเอง
อ่า ใช่ แต่คิดว่าแบบถ้าอ่านรุ่นพ่อรุ่นแม่มาแล้วอะรุ่นลูกก็ไม่ควรพลาดนะน้องวิโนะ
ใช่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะโดยเรื่อ่งนี้นะคะก็คือเหมือนแบบว่า
ใช
จะเป็นเรื่องที่แบบพัวพันกับพูดผีแต่ว่า พระนางเนี่ยค่าตัวไม่แพงแล้วก็ออกมาตั้งแต่แบบฉากแรกๆเลยเราเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยพระเอกคนเนี้ยนางเอกเออ
อ๋อโอเคเลิศ อ่า อ่านปุ๊บแล้วอ่านเรียกว่าอ่านปุ๊บรู้ปั๊บ
ใช่แล้วเขาก็คือตัวติดกันแบบตัวติดกันอยู่ตลอดโอ้
อืม แล้วเรื่องนี้พระเอกก็คือเป็นนักพจน์หนุ่มด้วยใช่ไหมน้องวิ
ไม่ต้องห่วงเลย ใช่แล้วก็มีฐานะสูงส่งด้วยก็คือจริงๆนะก็คือเหมือนแบบสู้เก่ง
อ่า
แล้วก็ฐานะสูงส่ง หล่อเท่เก๊กๆหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นแบบสไตล์ที่แบบว่าสาวๆชอบอะเนาะ
อ่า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  อ่าเหมือนแบบเพราะเราก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่ชื่นชอบแบบสไตล์พระเอกแบบนี้เนอะ
ใช่
แล้วก็อย่างเรื่องนี้เองอ่ะก็คือภาพปกที่อีกหนึ่งส่วนสำคัญที่แบบน่าสนใจนะน้องวิเนอะ
โอ้ยลืมไม่ได้เลยใช่ค่ะเพราะว่าภาพปกเรื่องนี้นะคะเป็นภาพปกฝีมือนักวาดชื่อดังของเรานั่นเองก็คือท่าน
ใช่แหละ
อิบุกิค่ะซึ่งแบบว่าก็เคยวาดในบุปผาราตรีกาลแห่งฉางอานมาแล้วก็เคยวาดในออกจวนมหาคดีด้วย
ใช่ อ่าใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งผลงานเพราะว่าภาพปกก็คือแบบภาพปกจากต้นฉบับเลย
อืม ถูกต้อง
เนอะแล้วก็ในส่วนของแบบอ่าจีบีในแต่ละเล่มอ่ะก็ยังเป็นอ่าภาพของตัวพระนางเนอะก็เป็นฉากต่างๆในเรื่องที่ทางแบบกองบกคัดสรรมาใช่ไหมน้องวิ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เรียกว่าได้เก็บผลงานของอิบุกิไปด้วยทั้งแบบพระเอกนางเอกของเรื่องนี้ด้วยอะนะคะ
ใช่ แล้วก็ยังเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของท่านหนิงหลงอีกด้วยคือพลาดไม่ได้ทั้งแบบ
ใช่ พลาดไม่ได้
เนื้อเรื่องแล้วก็ปกเลยนะคะ
ใช่ผลงานเล่มก่อนหน้านี้อย่างบุปผารัตติกาลแห่งฉางอันก็สามารถไปติดตามหาซื้อมาอ่านได้ด้วยนะคะหรือถ้าแบบถ้าใครสนใจแบบแนวรักโรแมนติก comedy ชิงไหวชิงพริบการปราบปีศาจแล้วก็คดีปริศนาก็อย่าลืมเรื่องนี้ด้วยนะคะกับเรื่องหยกรัตติกาลแห่งฉางอันค่ะมีทั้งหมดแปดเล่มจบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องต่อมานะคะกับเรื่องตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวันค่ะเรื่องนี้นะคะจะมีทั้งหมดเจ็ดเล่มจบด้วยกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็เป็นผลงานของนักเขียนใหม่ของมากกว่ารักนะคะก็คือคุณฟั่นหวงเถาจือโค้งนั่นเองค่ะ
ค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะจะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เป็นดาราดังเลยค่ะน้องวิที่อยู่ในยุคปัจจุบันแบบเราเนี่ยแหละ แต่นางอ่ะกลับเกิดอุบัติเหตุนะคะในงานรับรางวัลอ่ะจนทำให้นางอ่ะเสียชีวิตเลยค่ะน้องวิแต่ทำให้นางเนี่ยได้ทะลุมิตินะคะเข้าไปอยู่ในนิยายนะคะที่มี setting ของโลกโบราณมาพร้อมกับระบบด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็คือนางเนี่ยจะต้องมาสวมบทบาทเป็นตัวร้ายของในตำนานหลิวอิงเล่มนั้นแล้วก็คือ
อ่า
ตัวนางเอกของเราอ่ะเขาเป็นแบบราชินีจอเงินอยู่แล้วอ่ะก็คือยังไงการสวมบทบาทเป็นตัวร้ายหรือเป็นใครก็แล้วแต่เขาสามารถเล่นได้ดีอยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือเขาจะต้องทำภารกิจของตัวร้ายในเรื่องนั้นน่ะให้สำเร็จ
เอ่อ ใช่เพราะว่าพอเหมือนเรียกว่าพอเข้าไปอยู่ในในในนิยายเรื่องนี้แล้วเนี่ยมันเหมือนแบบเหมือนไม่มีระบบอะที่บอกอยู่ในหัวเขาอะเนาะมันเป็นเสียงออกมาว่าแบบ
ว่าต้องทำอะไรใช
เฮ้ยเธอมีภาร่กิจอะไรแล้วเธอสำเร็จอะเธอจะได้อะไรยังไงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็โดยที่เขาจะต้องร่วมมือกับตัวร้ายในเรื่อง
อ่า
ที่เป็นผู้ชายตัวตัวร้ายฝ่ายชายในเรื่องซึ่งตัวร้ายฝ่ายชายเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะว่าต้องเป็นพระเอกของเรานั่นเองใช่แล้วเราก็แบบว่าจะมาดูกันว่าเออเขาจะหาทางเข้าไปใกล้ชิดตัวร้ายนี้อย่างไงแล้วก็จะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่
อ่า อ่าแล้วก็จะได้ทำความปรารถนาเดิมของร่างเนี้ยได้หรือเปล่าด้วยนะคะแล้วก็ตัวนางเองอ่ะอ่ะถ้าสำเร็จแล้วแล้วจะได้กลับโลกใบเดิมหรือเปล่าเหมือนแบบเฮ้ยเรามาอยู่จากยุคปัจจุบันอ่ะมายุคโบราณและแถมยังอยู่ในนิยายอีกและเราตัวเราเองอ่ะจะได้กลับไปอยู่ในยุคปัจจุบันได้หรือไม่นะคะก็ติดตามกันด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้นุ้ยเป็นเรื่องแบบนิยายในแนวระบบเรื่องแรกของมากกว่ารักเลยเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะคะกับเรื่องตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวันนะคะเรื่องนี้มีทั้งหมดเจ็ดเล่มจบด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องลูบคมองครักษ์สวมรอยนั่นเองค่ะโดยเรื่องนี้นะคะมีทั้งสิ้นหกเล่มจบค่ะโดยเป็นผลงานของท่านจียี่เหลียวหวนนั่นเอง
ค่ะนักเขียนคนนี้นะคะก็เคยเขียนเรื่องย่อสามีของกุลสตรีอันดับหนึ่งค่ะหรือที่ทุกคนรู้จักกันในเรื่องท่านอาเก้าของเรานั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
มาถึงเรื่องสุดท้ายอย่างเรื่องลูบคมองครักษ์สวมรอยแล้วเนี่ยนิยายเรื่องนี้นะคะน้องวิไม่มีภูตผีค่ะไม่มีทะลุมิติเพราะว่าเรื่องนี้เป็น setting โบราณแท้ๆเลยค่ะน้องวิ
ถูกต้องแล้วค่ะโดยเรื่องราวนะคะเริ่มขึ้นเมื่อหวังเยี่ยนชิงเนี่ยเป็นบุตรสาวของตระกูลหนึ่งแล้วคือก็คือเหมือนแบบว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองจะต้องแต่งงานกับใครแต่ว่าชายผู้นั้นเนี่ยมีความแบบจะต้องไปแต่งงานกับคนอื่นซึ่งจะแบบว่านางเอกเนี่ยเป็นได้แค่อนุเท่านั้น
อ่า คนอื่นหืม หุยก็ไม่ไม่เอาเหมือนนะ
ทีนี้ก็แบบ เออกำลังแบบรู้สึกทำใจเล็กน้อยอยู่ก็ได้
ใช่
บังเอิญบังเอิญไหมเรียกว่าบังเอิญไหมบังเอิญไปตกน้ำผา
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้เป็นดีดีหรือไม่ดีเนอะ <laughs> เออ
ไม่รู้ว่าบังเอิญไหมแต่ไปตกน้ำผาแล้วก็แบบเลยเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นที่ทำให้ได้รู้จักกับลู่เหิงพระเอกของเรานั่นเองค่ะ
อ่าเพราะว่าเหมือนพอนางตัวนางเอกเองอ่ะตื่นขึ้นมาปุ๊บก็คือความทรงจำหายหมดเกลี้ยงเลยน้องวิ
ถูกต้อง
คือจำได้เพียงว่าตัวเองน่ะมีพี่รองอยู่คนนึงที่สนิทสนมกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นน่ะเป็นจุดที่ทำให้ตัวที่เมื่อกี้น้องวิบอกว่าพระเอกก็คือลู่เหิงเขาเป็นถึงองครักษ์เสื้อแพรเลยนะ
อื
โอ้ยเลิศมากก็คือทำให้เหมือนแบบเฮ้ยสวมรอยเลย
ม อ่า
เป็นพี่ชายของเป็นพี่รองของนางเอกซะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตามชื่อเรื่องเลยก็คือองครักษ์สวมรอยอย่างนี้นี่เอ่
ใช่ ใช
ง เขาก็แบบเนียนเลยนะเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบออบอกว่าตัวเองเป็นพี่รองเสร็จเขาก็แบบว่าคอยสืบดูว่าตัวนางเอกของเราเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อ่า อ่าหรือว่าเคยทำเคยเรียนอะไรยังไงมาบ้าง
ใช่ ก็เก็บเก็บแบบครบกะให้นางเอกเนี่ยจับไม่ได้เลย
อ่า ใช่เหมือนเรียกได้ว่าเก็บทุกเม็ดเลยเพื่อเวลาเอามาคุยกับนางเอกก็จะได้แบบว่าอ๋อรู้เรื่องเรื่องเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันมีความแบบแนบเนียนอยู่เนาะแล้วอีกอันหนึงที่พี่ชอบนะก็คือการที่เราอ่ะเราจะอ่านไปคือเราได้จับโกหก
เออเนียนเนียน ถูกต้อง
ของทั้งคู่ด้วยนะเพราะว่าทั้งสองคนก็คือมีความแบบเออมีความโกหกกันเก่งด้วยค่ะเพราะว่าอย่างนางเอกเองอ่ะก็มีความสามารถในการอ่านสีหน้าคนด้วยนะน้องวิ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่ายกเว้นสีหน้าของพระเอกเนี่ย ยังแบบยังอ่านไม่ได้เลยเพราะว่าแบบพระเอกแบบแสดงแสดงแบบแนบเนียนมาก
เพราะ ใช่พระเอกเราเป็นเอกการแสดงเนาะก็เลยแบบว่านางเอกเนี่ยถึงจะอ่านสีหน้าคนได้ทั้งหมดแต่ก็อ่านสีหน้าพระเอกของเราไม่ได้ก็ยังคงหลงเชื่อว่าพระเอกเนี่ยคือพี่รองของตัวเอง
<laughs> จริง เออแปลว่าความใกล้ชิดที่แบบหลังจากที่เริ่มต้นมาใกล้ชิดกันก็คือแบบความรักก็คงน่าจะแบบค่อยๆก่อกำเนิดน้องน้อง
ถูกต้องค่ะโดยคู่นี้นะคะคือเขาจะต้องอยู่จวนเดียวกันด้วยความแบบว่าเป็นพี่รองเป็นน้องกันเนาะถึงแม้จะเป็นแบบบุตรบุญธรรมแต่ก็คือมีความเป็นแบบพี่รองกับน้องกันอะไรอย่างเงี้ยเบื้องหน้าก็แบบจับมือกันสืบคดีเบื้องหลังก็คือเหมือนค่อยๆแบบเริ่มสานสัมพันธ์จากพระเอกที่เข้ามาแบบสวมรอยเฉยๆก็เริ่มอยากจะแบ่บสวมรอยตลอดไปแล้ว
อืม อ่า ใช อ่าจริง
ใช่
เรื่องเนี้ยต้องบอกว่ายิ่งอ่านแบบมันจะเป็นแบบถึงจะมีเรื่องราวของการแบบสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าอ่านแล้วมันจะมีความแบบน่ารักของพระนางที่ทำให้เราอ่านไปอ่ะมันคือมันได้อมยิ้มไปด้วยค่ะน้องวิ
ใช่
คือถ้าใครชื่นชอบเรื่องของเรื่องราวของความรักการสืบสวนสอบสวนรั้ววังอำนาจขุนนางหรือว่าจะเป็นแฟนแฟนๆของเรื่องยอดสามีของกุลสตรีอันดับหนึ่งเนี่ยก็พลาดเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะคะกับเรื่อง
ใช่ค่ะ
ลูบคมองครักษ์สวมรอยที่มีหกเล่มจบด้วยกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จุใจเลยเนอะพี่มะลีสามเรื่องสามรสแล้วก็คือแบบห้ามพลาดทั้งสามเรื่องเลย
ใช่ ใช่ก็เดี๋ยวแอบบอกสูตรไว้นิดนึงว่าจดไว้เลยนะคะแปดเจ็ดหกเฮ้ยเหมือนฉันบอกหวยเลยอะ
แปดเจ็ดหกอะไรอ่ะ
บอกเป็นตัวเลขเนอะ
อืม
อ่าแปดก็คือมาจากเรื่องหยกรัตติกาลแห่งฉางอันนั่นเองค่ะแล้วก็เจ็ดก็จะมาจากเรื่องตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็อ่าเลขหกก็คือจากเรื่องอะไรนะคะน้องวิ
แน่นอนว่าต้องเป็นลูบคมองครักษ์สวมรอยนั่นเองค่ะ
ใช่ ก็ฝากจดไว้ด้วยนะคะแปดเจ็ดหกนะคะเป็นสามเรื่องใหม่จากมากกว่ารักที่คิดว่าสหายเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะก็เตรียมใจของสหายให้พร้อมเลยนะคะแล้วก็ติดตามกัน ทั้งสามเรื่องนี้เลยค่ะ
โดยเฉพาะลูบคมองครักษ์สวมรอยแล้วก็ตัวร้ายต้องสวมบทบาทอยู่ทุกวันนะคะจะวางจำหน่ายในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
ก็อย่าพลาดอย่าพ่ลาดเลยอย่าพลาดทั้งสามเรื่องเลยแหละ
ใช เพราะว่า ใช่รอไม่นานนะคะ เพราะว่าแต่ละเล่มก็คือเป็นหลายเล่มจบด้วยก็คือเป็นการทยอยออกด้วยนะคะ
แต่ออกต่อเนื่องนะคะไม่ต้องกังวลเลย
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเหมือนแบบเอ้ยใครอยากจะเมาส์มอยกับเราว่าเฮ้ยชอบสามอ่าเรื่องไหนในสามเรื่องที่เราเมาส์มอยกันไปก็มาเม้นพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
ใช่มาคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำ อี พี ต่อต่อไปเนาะหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลยแล้วเจอกันใหม่ใน
ใช่
อี พี หน้านะคะ
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ